เอาตอนนี้เราอยากกำไรสักเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ดีมันมีเพจหนึ่งกำไรแบบ หลายสิบล้านอะ เอาสัก100 ล้านไปเลยแล้วกัน เนาะ ที่เห็นในพอร์ตนี่เห็นไหม โอ้โห อะไรเนี่ย กำไร30 ล้านมันเป็นของจริงหรือเปล่า โอ้โหหลายคนก็ หลงเชื่อ เดี๋ยวผมจะมาสอน วิธีการทำพอร์ตให้บวก ให้เขียวอย่างนี้เลย โดยวิธีง่ายๆนะครับเราจะได้เอาไปอวดเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอเตือนก่อนนะครับอย่าเอาไปทำแบบนี้แล้วก็เอาไปเปิดคอร์สหลอกกินเงินชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยมันบาปนะครับ ก็โปรแกรมที่ใช้ทำมันมีตั้งแต่ Photoshop หรือโปรแกรมแต่งรูปอะไรก็ตามนะครับแต่ผมจะให้ใช้โปรแกรมง่ายๆเลยครับโปรแกรม Paint โปรแกรม Paint นี่เราได้เรียนตั้งแต่ประถมเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันก่อน นี่ครับอันนี้ ตัวเลขของจริง พอจริงๆเราติดลบนะครับ ก็ เดี๋ยวเราซูมก่อนเนาะมันจะได้ชัดๆ อันดับแรกเราต้องทำพื้นหลังก่อนครับโอ้ยผมกดผิด กดตรงนี้นะครับ เราต้องทำพื้นหลัง ให้มันเรียบก่อน กด Ctrl C หรือกด Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดวางนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวผมใช้คีย์ลัดเนาะ Ctrl V Ctrl C คือ Copy Ctrl V คือวางนะครับ โอเค ตอนนี้ ได้ละพื้นหลัง ประเด็นที่ผมมาทำเนี่ยเพราะว่ามันมีหลายเพจเหลือเกินแบบโอ้โหโชว์หุ้นโชว์พอร์ตเป็นแรงบันดาลใจซึ่งมันก็ดีครับ แต่ว่า มันมีบางเพจมันทำแล้วแบบ มันเกินอ่ะมันเวอร์เกินอ่ะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ เราจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ ต่อไป ฟอนต์เนาะนี่ครับ ผมได้ไปไล่ดูละ ฟอนต์ไหนที่มันเหมือนอะ ในที่นี้เป็น area แล้วก็ ขนาด 26 นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนว่ามันเหมือนยังไง เดี๋ยว ก่อนที่จะไป อย่างนี้ก่อน นี่ฟอนต์นะครับเดี๋ยวมาดู สีก่อน สีมันต้องเขียวๆครับสีนี้แหละ ผมไปส่องมาละ ใครอยากรู้ว่ามันโค้ดอะไรนี่ครับ สามารถเอาโค้ดนี้ไปทำได้เลย เฮ้ย นี่จะเอาไปทำกันจริงเหรอครับ โอเค ไหนดู เนี่ย ถือว่าใช้ได้เนาะ เหมือนกับข้างบน ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วครับ โอเค ในที่นี้เราจะต้องบวกนะครับ เอา ตอนนี้เราอยากกำไรสักเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ดี มันมีเพจหนึ่งกำไรแบบ หลายสิบล้านอะ เอาสัก100 ล้านไปเลยแล้วกัน เนาะ105 ล้าน อันนี้ไม่ใช่จุดนะ อันนี้ต้องเป็นคอมมานะครับ คอมมาอีก อยากใส่ตัวเลขอะไรก็ใส่ไปเถอะครับ อันนี้ไม่ซีเรียส โอเค ต้องมีทศนิยมด้วย โอเค ไอ้ตรงจุดเนี่ยมันต้องมาตรงกับจุดข้างบนนี้นะครับ จุดตรงเนี้ยกับจุดตรงเนี้ยตรงๆกันหน่อย แล้วก็เล็งให้ดีครับ เล็งให้ตรงกับเรียวไลท์เนี่ยครับ โอเค เฮ้ย มันเคลื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมขยับมันนะครับ ขยับโดยการกดตรงนี้นะครับ ขยับนิดนึง ให้มันตรงจุด โอเค ตรงนี้ก็ใช้วิธีเดิม Copy วางเนาะ มันก็จะขึ้นมาตรงข้างบน ขยับมัน อันนี้โปรแกรมพื้นฐานเลยนะครับ โอเค ตอนนี้บวกเท่าไหร่ 100 กว่าล้าน พอร์ตเขียวได้ใจครับ เดี๋ยวมีสาระนิดนึง อ่ะ มันมีเพจหนึ่งเขาทำมา พิมพ์ Google ไปเลยก็ได้ครับ หุ้น Photoshop นี่ครับ มาที่นี่นะ กระทู้นี่นะ ช่วงนี้กระแสหุ้น นี่ครับ เวลาเอาไปหลอกเพื่อนๆอ่ะ อย่าลืม อย่าพลาด อย่าพลาดคือตรงนี้ครับ ใส่คอมมาผิด ดู มันมีเพจหนึ่งเขาทำ คั่นผิดครับ คั่นผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้โห ตอนนี้ปิดเพจแล้วครับ เพราะว่าเพจนี้เขาขายคอร์สหุ้น มันยังมีอีกหลายเพจ อันนี้คลิปนี้ผมทำมาขำๆเนาะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียด แล้วก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการ ตามหาครูที่ดีก็คือครูที่ ไม่ได้สร้างภาพคือเขาเทรดได้จริงๆแล้วก็อยู่รอดจากตลาดได้จริงๆมีประสบการณ์จริงๆไม่ใช่คนที่แบบ เพิ่งเข้าตลาดมาปี2ปีแล้วมาตั้งตัวเองเป็นครูบาอาจารย์ แล้วมากินเงินจากพวกเราจาก การ ขายคอร์สให้พวกเราอย่างเงี้ย ครับ ผมแนะนำให้ ศึกษาหาความรู้เยอะๆแล้วก็ ลงทุนให้น้อยๆก่อนใช้เงินลงทุนน้อยๆแล้วก็หาความรู้หาวิธีการของตัวเราเองนะครับ เพื่อ ต่อไปภายภาคหน้าเราจะได้อยู่รอดนะครับไม่ได้ยืมจมูกคนอื่นมาหายใจอย่างเงี้ย ก็ขำๆนะครับไม่ต้องเครียดเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามเดี๋ยวผมมีคลิปที่เป็นสาระเนาะมาทำคลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระนิดนึงแต่ก็เอาไว้เพื่อรู้ทัน เนาะพวกที่ ไม่ใช่พอร์ตจริงอย่างเงี้ย